ไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุดแค่มีความสุขในจุดที่ยืน ในยุคปัจจุบันสังคมขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันอย่างเข้มข้น ทั้งในแง่การเรียนการงานการเงิน หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวโซเชียลมีเดีย เปิดโอกาสให้ผู้คนได้เปรียบเทียบชีวิตของกันและกันตลอดเวลาเราเห็นเพื่อนร่วมรุ่นได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เดินทางท่องเที่ยวได้ซื้อบ้านหรือรถคันใหม่ เห็นภาพงานแต่งงานที่สวยงามชีวิตคู่ที่ลงตัวหรือครอบครัวที่ดูอบอุ่นไร้ปัญหาในขณะที่เรายังย่ำอยู่กับที่หรืออาจรู้สึกว่าตนเองล้าหลัง กว่าเพื่อนฝูงรอบตัวอยู่หลายก้าว กระแสสังคมในลักษณะนี้ทำให้ใครหลายคนพยายามไขว่คว้าหา จุดที่ดีที่สุดของชีวิตไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานที่สูงที่สุดรายได้ที่มากที่สุด หรือภาพลักษณ์ที่ได้รับการยอมรับในสายตาคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันความพยายามเหล่านี้ก็กำลังทำให้หลายคนรู้สึกกดดันเหนื่อยล้าสูญเสียเป้าหมายแท้จริงในชีวิตและท้ายที่สุดกลับหลงลืมความสุขที่แท้จริงของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว คำพูดที่ว่าไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุดแค่มีความสุขในจุดที่ยืน จึงไม่ใช่เพียงถ้อยคำสวยหรูแต่เป็นการชวนให้เราหยุดและทบทวนว่าจริงๆแล้ว จุดที่ดีที่สุด คืออะไรและทำไมเราถึงต้องพยายามปีนขึ้นไปอยู่ตรงนั้นหากสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญคือ ความสุข ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่จำเป็นต้องอยู่บนยอดเขาสูงสุดของชีวิต จุดที่ดีที่สุดมีอยู่จริงหรือ จุดที่ดีที่สุดสำหรับหลายคนอาจหมายถึงความสำเร็จอันสูงสุด ในชีวิตเช่นการมีบ้านหลังใหญ่รถหรูเงินเก็บมากมาย การเป็นที่รู้จักการมีชื่อเสียงหรือการมีชีวิตครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบแต่หากลองพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจะพบว่าคำว่า ดีที่สุด เป็นแนวคิดที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อคุณได้ตำแหน่งหนึ่งคุณจะเริ่มมองหาตำแหน่งที่สูงกว่า เมื่อคุณได้เงินเดือนระดับหนึ่งคุณจะเริ่มรู้สึกว่าไม่พอ เมื่อคุณมีบ้านหนึ่งหลังคุณจะเริ่มคิดถึงบ้านหลังที่ใหญ่กว่า แนวคิดของที่สุดมักจะพาเราเดินทางอย่างไม่รู้จบเป็นการปีนเขาที่ไม่เคยเห็นยอดเมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะเหนื่อยล้าเบื่อหน่าย และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ความจริงก็คือ จุดที่ดีที่สุด เป็นเพียงภาพลวงตาไม่มีจุดตายตัวและไม่ใช่สิ่งที่การันตีความสุขหากเปรียบชีวิต เป็นการเดินทาง จุดที่ดีที่สุด ก็อาจเป็นเพียงป้ายโฆษณาข้างทางที่ทำให้เราหลงทางจากเป้าหมายของตัวเอง ความสุขคือการอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การวิ่งไล่อนาคต หนึ่งในความเข้าใจผิดของคนจำนวนมากคือการคิดว่า เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว เราจะมีความสุข แต่ในหลายกรณีกลับพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่นนั้น ยังรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีคุณค่าหรือแม้แต่เป็นทุกข์มากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำตอบคือเพราะความสุขไม่ได้อยู่ปลายทางของความสำเร็จ แต่มันอยู่ในทุกย่างก้าวของการเดินทางต่างหากการรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตนเองมีการยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็นและการสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบคือกุญแจสำคัญของความสุขอย่างแท้จริง การที่ใครสักคนยังไม่มีบ้านใหญ่ ไม่มีรถหรูหรือไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีความสุข ในทางกลับกันหากเขารู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่ตนเองมีรู้สึกพอใจในชีวิตประจำวัน ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร และยังสามารถหัวเราะกับเรื่องเล็กๆในชีวิตได้เขาก็มีความสุขแล้ว โดยไม่ต้องยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำ การเปรียบเทียบกับดักของความทุกข์ หนึ่งในอุปสรรคใหญ่ของการมีความสุขคือ การเปรียบเทียบ โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียที่ทำให้เรามีโอกาสเห็นชีวิตของคนอื่น ในแบบที่เขาอยากให้เรารู้เห็นไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความรักการท่องเที่ยวการกินอาหารดีๆการใช้ของแบรนด์เนมหรือความสัมพันธ์ที่ดูสวยงาม สิ่งเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นชีวิตจริงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรากลับเอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตจริงของตัวเองที่มีทั้งความเหนื่อยความล้มเหลวความวุ่นวายและความไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเรานำภาพลวงตามาเทียบกับความจริง ผลลัพธ์ย่อมเป็นความรู้สึกต่ำต้อยหรือไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี การเปรียบเทียบจึงเป็นเหมือนดาบสองคม ยิ่งเราเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ความสุข ในจิตใจเราก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยเท่านั้น ค้นหาคุณค่าในตัวเองจากภายในไม่ใช่จากสายตาคนอื่น เราอาจถูกสอนให้เป็นคนเก่ง ตั้งแต่เด็กโดยวัดจากผลการเรียนคะแนนสอบหรือการได้รับคำชมจากครูและผู้ใหญ่เมื่อโตขึ้นมาเราก็ยึดติดกับแนวคิดเดียวกันว่า หากไม่มีใครมองว่าเราประสบความสำเร็จ แปลว่าเรายังไม่ดีพอ นี่คือแนวคิดที่หล่อหลอมให้เราหาคุณค่าของตัวเองจากภายนอก โดยลืมไปว่าคุณค่าที่แท้จริงนั้นเกิดจากภายใน เราควรถามตัวเองว่า เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำไหม เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองหรือเปล่า เราใช้ชีวิตตามค่านิยมที่เรายึดถือหรือไม่ เรารู้สึกเป็นคนที่มีคุณค่าหรือไม่แม้ไม่มีใครรับรู้ เมื่อเราสามารถให้คุณค่าตัวเองจากภายในได้เราจะไม่จำเป็นต้องแสวงหาการยอมรับจากใคร และจะไม่รู้สึกว่าชีวิตต้องแข่งขันกับใครเลย ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อีกหนึ่งเรื่องที่เราควรเข้าใจให้ชัดคือ ความสำเร็จไม่ได้มีคำจำกัดความเดียว และไม่ใช่เส้นทางที่ทุกคนต้องเดินเหมือนกัน สำหรับบางคนความสำเร็จคือการได้เป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่โต สำหรับบางคนความสำเร็จคือการได้กลับบ้านตรงเวลาไปกินข้าวกับครอบครัว สำหรับบางคนความสำเร็จคือการมีสวนเล็กๆปลูกผักกินเองอย่างมีความสุข และสำหรับบางคนความสำเร็จอาจหมายถึงการได้ใช้ชีวิตอย่างสงบไม่วุ่นวาย ทุกแบบล้วนมีค่าในแบบของมันเองไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด แต่สิ่งสำคัญคือคุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการหรือยัง ยอมรับจุดที่ยืนอยู่และดูแลมันให้ดีที่สุด บางครั้งเราไม่ได้เลือกจุดที่เรายืนอยู่อาจเพราะสถานการณ์ครอบครัวการศึกษาหรือข้อจำกัดของชีวิตแต่เราสามารถดูแลจุดที่ยืนอยู่ ให้ดีที่สุดได้ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในงานเล็กๆงานประจำธรรมดาจงทำมันอย่างเต็มความสามารถ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านจงภูมิใจในบทบาทนั้น ถ้าคุณเป็นนักเรียนที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนจงเรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เมื่อเราทำดีที่สุดในจุดที่ยืนอยู่ความสุขจะค่อยๆเกิดขึ้นและเราอาจพบว่า เราไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดที่ดีที่สุดที่ใครเขากำหนดไว้เลยด้วยซ้ำ ใช้ชีวิตให้พอดีโดยไม่ต้องวิ่งไล่ภาพในอุดมคติ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันที่ต้องหาผู้ชนะชีวิตคือการเดินทางของแต่ละคนที่ต่างมีเส้นทางความเร็วและปลายทางไม่เหมือนกันความสุขจึงไม่ควรขึ้นอยู่กับว่า เรายืนอยู่สูงแค่ไหนแต่ควรขึ้นอยู่กับว่า เรารู้สึกพอใจแค่ไหนกับที่ที่เรายืน หยุดเปรียบเทียบ หยุดวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น หยุดพยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเอง และลองใช้ชีวิตอย่างสงบในจุดที่คุณยืนอยู่ในวันนี้ด้วยความขอบคุณและความพอใจแล้วคุณจะรู้ว่าความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของการประสบความสำเร็จแต่มันอยู่ที่การมีใจที่พร้อมจะมีความสุขกับทุกช่วงขณะของชีวิต แนวคิดที่ว่าเพราะจุดที่ดีที่สุดของคนหนึ่งอาจไม่ใช่จุดที่เหมาะกับอีกคน เป็นสิ่งที่ฟังดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเพราะมันตั้งคำถามกับสิ่งที่สังคมจำนวนมากมองว่าเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องหรือความสำเร็จที่ควรไปให้ถึงโดยเฉพาะในโลกยุคใหม่ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยภาพลักษณ์บนโซเชียลมีเดียกระแสความสำเร็จในแบบที่เป็นที่ยอมรับโดยคนส่วนใหญ่ หรือความต้องการที่ไม่รู้จบ ในการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ความสำเร็จในมาตรฐานเดียวไม่ใช่คำตอบของทุกชีวิต เราเติบโตมากับคำสอนและภาพจำจากสังคมที่กำหนดไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ควรมีลักษณะอย่างไรต้องมีบ้านหลังใหญ่ต้องมีรถหรูต้องมีรายได้หลายหลักต้องได้ทำงานในบริษัทที่มีชื่อเสียงหรือมีคนติดตามในโซเชียลมีเดียจำนวนมากสิ่งเหล่านี้ไม่ผิด แต่เมื่อกลายเป็นมาตรฐานกลางที่ทุกคนต้องเดินตามมันก็อาจกลายเป็นกับดักของชีวิตแทนที่จะเป็นแรงบันดาลใจ เราลืมไปว่าความเหมาะสมของแต่ละคนไม่เหมือนกันทั้งพื้นฐานชีวิตความฝันความสามารถ และความต้องการก็ล้วนแตกต่างกัน การพยายามปีนขึ้นไปบนยอดเขาลูกเดียวกันโดยที่เราอาจเกิดมาเพื่ออยู่ในทุ่งหญ้าอาจไม่ใช่แค่เหนื่อยเปล่า แต่อาจทำให้เราหลงลืมสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกพอดี และรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ตัวอย่างง่ายๆที่พบเห็นได้ในชีวิตจริง บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ตามตำแหน่งในองค์กรใหญ่ ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ มีรายได้สูงแต่ต้องแลกมาด้วยเวลาชีวิตที่น้อยลงเขาอาจไม่มีเวลานั่งกินข้าวเย็นกับครอบครัวไม่มีโอกาสได้ใช้เวลากับลูกไม่มีแม้แต่เวลานั่งเงียบๆคนเดียวเพื่อฟังเสียงของหัวใจตนเองสุดท้ายแม้เขาจะประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่นแต่ภายในใจกลับรู้สึกว่างเปล่าเหมือนพลาดอะไรบางอย่างไปโดยไม่อาจเรียกคืนได้ ในขณะที่อีกคนเลือกที่จะเปิดร้านกาแฟเล็กๆในต่างจังหวัดรายได้อาจไม่มากแต่เขาได้ตื่นเช้ามาเห็นแสงแดดได้ชงกาแฟให้คนที่แวะเวียนมามีเวลารดน้ำต้นไม้ได้หยอกล้อกับเพื่อนบ้านหรือแค่ได้นั่งเงียบๆมองพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นสำหรับเขานี่คือชีวิตที่ดีพอและมีความสุขโดยไม่จำเป็นต้องเป็นที่รู้จักของใครเลย ความสุขไม่ได้มาจากการไปถึงแต่จากการอยู่กับ เราเฝ้ามองปลายทางอย่างจุดที่ดีที่สุด ราวกับมันเป็นคำตอบสุดท้ายของชีวิตแต่มักลืมไปว่าในระหว่างทางนั้นเรากำลังสูญเสียช่วงเวลาที่ดีไปมากแค่ไหน ความสุขไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเป้าหมายจึงจะเกิดขึ้น มันสามารถเกิดได้ในขณะที่เรากำลังเดินทางแค่เราเปิดใจยอมรับมันไม่ว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหนในชีวิตก็ตามขอแค่เป็นจุดที่เรารู้สึกพอดีไม่ฝืนตัวเองและไม่ฝืนจิตใจของเรา ความสงบที่ได้จากการอยู่กับตัวเองความอบอุ่นจากการอยู่กับครอบครัวความสบายใจจากการมีเพื่อนแท้แม้เพียงหนึ่งคนหรือแม้แต่ความรู้สึกดีที่ได้ยิ้มให้ตัวเองในกระจก All of this เป็นความสุขที่แท้จริงและไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับตำแหน่งทางสังคมหรือการยอมรับจากผู้อื่น สังคมที่ดีควรเปิดพื้นที่ให้ความสำเร็จที่หลากหลาย หนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทำให้คนจำนวนมากรู้สึกผิดหรือด้อยค่าเมื่อตัวเองไม่อยู่ในจุดที่ดีที่สุดตามนิยามของสังคมคือการที่เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่าความสำเร็จมีแค่แบบเดียวเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงความสำเร็จของแต่ละคนควรสะท้อนความเป็นตัวตนของเขาไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่คนอื่นอยากเห็นสังคมที่ดีควรเคารพในความหลากหลายของเส้นทางชีวิตไม่ควรทำให้ใครรู้สึกว่าเขาล้มเหลวเพียงเพราะเลือกเส้นทางที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่คนที่ตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อกลับบ้านดูแลพ่อแม่ก็อาจประสบความสำเร็จในแบบของเขา คนที่เลือกใช้ชีวิตแบบมินิมอลอยู่บ้านไม้เล็กๆปลูกผักกินเองก็อาจประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องมีรายได้สูง หรือแม้แต่คนที่ยอมลดตำแหน่งตัวเองลงเพื่อมีเวลาดูแลสุขภาพก็อาจประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่อยู่บนยอดสุดขององค์กรแต่สุขภาพพังทลาย การกลับมารู้จักจุดที่ยืนของตัวเอง เมื่อเราเลิกไล่ล่าความสำเร็จในสายตาคนอื่นแล้ว หันมาทบทวนว่าจริงๆแล้ว เราคือใคร เราอยากมีชีวิตแบบไหน และเราต้องการอะไรจากชีวิตจริงๆเราจะเริ่มมองเห็นความงดงามในจุดที่ตัวเองยืนอยู่ เราอาจค้นพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การเปรียบเทียบแต่อยู่ที่ความพอใจ และความเข้าใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เราอาจค้นพบว่าความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การไปให้ถึงปลายทางที่สังคมบอกว่าถูกต้องแต่อยู่ที่การใช้ทุกวันให้มีคุณค่า และเราอาจค้นพบว่าจุดที่เรายืนอยู่นี้แม้จะไม่ได้ดีที่สุดในสายตาใครแต่ก็เป็นจุดที่เราหัวเราะได้ร้องไห้ได้และยังมีแรงที่จะลุกขึ้นในวันพรุ่งนี้ ความสุขที่แท้เริ่มต้นจากการยอมรับจุดยืนของตนเอง ในท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเราไม่ใช่การแสดงที่ต้องทำให้ถูกใจคนดูและความสุขก็ไม่ใช่รางวัลที่มอบให้เฉพาะคนที่ชนะการแข่งขัน บางครั้งแค่เราหยุดนิ่งมองรอบตัว เห็นคนที่เรารักยังอยู่ข้าง ฮ่าฮ่ารู้ว่าตัวเองยังมีแรงก้าวต่อ มีจานข้าวตรงหน้า และมีหัวใจที่ยังรู้สึกถึงสิ่งสวยงามในโลกใบนี้ นั่นก็มากพอแล้ว ไม่ต้องยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดขอแค่เป็น จุดที่เรายืนแล้วมีความสุข ก็เพียงพอแล้วสำหรับการมีชีวิตที่มีความหมาย ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามอย่างไม่รู้จบ ในโลกที่หมุนเร็วคนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า ความสุขคือสิ่งที่ต้องไขว่คว้าเหมือนเป็นของรางวัลที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อความพยายามและบางครั้งการยอมละทิ้งตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่ความสุขแท้จริงแล้วไม่ได้ซ่อนอยู่ไกลขนาดนั้น และไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อนอะไรเลย มันอาจอยู่ในการได้นอนหลับเต็มตื่น หลังจากวันที่เหนื่อยล้า อยู่ในเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก อยู่ในถ้อยคำธรรมดาที่ใครบางคนถามว่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง อยู่ในแสงแดดอุ่นยามเช้า หรือเพียงแค่การได้อยู่เงียบๆกับตัวเอง โดยไม่ต้องแสดงอะไรให้ใครเห็น ความสุขไม่ได้ต้องใช้ความพยายามมากเสมอไปบางทีมันต้องใช้แค่ สายตา ที่เปิดกว้างและใจที่นิ่งพอจะเห็นมัน แค่เราหยุดและมองรอบตัวให้ดี การหยุดมองรอบตัวเปรียบเสมือนการหายใจลึกๆ หลังจากวิ่งมานานเราอาจพบว่า เราไม่ต้องไปไกลกว่านี้ก็ได้แค่ตรงนี้ เราก็มีความสุขได้เหมือนกัน หลายครั้งเราอาจวิ่งหาความสำเร็จเพราะคิดว่ามันจะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า แต่คุณค่าของคนคนหนึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหรือรายได้มันอยู่ที่ความรักความเข้าใจและความหมายที่เขามีให้กับชีวิตตัวเอง การหยุดมองรอบตัวอาจทำให้เราเห็นว่า เรามีพ่อแม่ที่ยังรอเรากลับบ้าน เรามีเพื่อนที่ยังคอยฟังแม้จะไม่เข้าใจทุกอย่าง เรามีอาหารตรงหน้าแม้จะไม่หรูแต่ก็อิ่มท้อง เรามีความฝันเล็กๆที่ยังไม่ตายแม้จะยังไม่ถึงปลายทาง และที่สำคัญเรายังมีตัวเราอยู่ตรงนี้ที่ผ่านมาได้มากขนาดนี้ ลองถามตัวเองดู จุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกดี คำถามนี้ดูเหมือนง่าย แต่เมื่อลองตอบจริงๆกลับลึกและทรงพลังอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่คำถามเกี่ยวกับเป้าหมายในอนาคตแต่มันคือคำถามที่พาเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันที่มักถูกละเลย บางทีจุดที่คุณยืนอยู่อาจยังไม่ใช่จุดที่ใครชื่นชมหรือไม่มีอะไรโดดเด่นนัก แต่ถ้าในจุดนี้ คุณได้ยิ้มในตอนเช้า คุณได้กินข้าวที่คุณชอบ คุณได้นั่งมองฝนตกจากระเบียง คุณได้โทรหาคนที่คุณห่วง คุณได้ฟังเพลงที่คุณรัก นั่นก็นับเป็นชีวิตที่ดีแล้วเหมือนกัน คุณเคยขอบคุณตัวเองบ้างไหมที่ผ่านอะไรมาได้จนถึงวันนี้ คำถามนี้สำคัญไม่แพ้คำถามแรก หลายครั้งเราใจดีต่อคนอื่นแต่ลืมใจดีกับตัวเอง เราขอโทษคนอื่นเสมอแต่ไม่เคยให้อภัยตัวเอง เราให้กำลังใจใครต่อใครแต่ไม่เคยบอกกับตัวเองว่าเก่งมากนะที่ยังยืนได้อยู่ ลองย้อนดูเส้นทางที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะเจออะไรบ้าง ความเจ็บปวดความผิดหวังความเสียใจความสูญเสียหรือการล้มซ้ำ ฮ่าฮ่า คุณยังอยู่ตรงนี้นั่นไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย บางวันแค่ลุกจากเตียงได้ก็ถือว่าชนะ แล้ว บางวันแค่ไม่ร้องไห้ก็ถือว่าเข้มแข็งมากแล้ว หากคุณยังไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยลองทำดูสักครั้งไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องประกาศให้ใครรู้แค่พูดกับใจตัวเองว่า ขอบคุณนะที่ไม่ยอมแพ้ขอบคุณที่ยังพยายามขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ คุณมีใครที่คอยอยู่ข้างๆหรือสิ่งเล็กๆที่ทำให้หัวใจอุ่นบ้างไหม ความอบอุ่นในชีวิตไม่ได้มาจากความยิ่งใหญ่เสมอไป มันอาจมาจากมือใครสักคนที่ยังจับคุณไว้ หรือจากสัตว์เลี้ยงที่นอนขดอยู่ข้างเตียง หรือจากการ์ดวันเกิดที่แม่เขียนให้เมื่อปีที่แล้ว หรือจากเพลงเก่าๆที่พาคุณกลับไปยังช่วงเวลาสวยงาม อย่ามองข้ามสิ่งเล็ก ฮ่าฮ่า เพราะบ่อยครั้งความสุขก็หลบซ่อนอยู่ในรายละเอียดเหล่านี้ ความสุขไม่ใช่ปลายทาง มันคือระหว่างทาง เรามักถูกสอนว่าต้องไปให้ถึงจุดหมาย ต้องประสบความสำเร็จต้องมีบางอย่าง จึงจะมีความสุขได้ แต่ชีวิตจริงไม่ใช่การเดินทางที่มีจุดหมายเดียว บางครั้งการหยุดพักนานๆระหว่างทาง การนั่งนิ่งๆอยู่ริมทางโดยไม่รีบร้อน หรือการเดินช้าลงเพื่อมองดอกไม้ข้างทาง อาจมีความหมายมากกว่าการไปให้ถึงเร็วที่สุด ความสุขแท้จริงอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหาตลอดเวลาแต่อาจเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้แค่ใจเราเปิดรับ การพอใจในสิ่งที่มีและเข้าใจในสิ่งที่เป็นคือกุญแจที่สำคัญกว่าการครอบครองสิ่งที่ยังไม่มี การหยุดและตั้งคำถามกับตัวเองทำให้เราเห็นว่า เรามีแล้วมากกว่าที่คิด จุดที่คุณยืนอยู่อาจไม่ได้ดีที่สุด แต่ถ้ามันทำให้คุณยิ้มหัวเราะ และอยากตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ นั่นคือ จุดที่มีความสุขอย่างแท้จริง ในยุคที่โซเชียลมีเดียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เราเห็นความสำเร็จของผู้คนได้เพียงแค่เลื่อนนิ้วผ่านหน้าจอเราเห็นภาพของชีวิต ที่ดูสมบูรณ์แบบบ้านสวยงานดีรายได้สูงหน้าตาดีเที่ยวบ่อย มีความรักที่มั่นคง และดูเหมือนทุกอย่างในชีวิตเขาจะไปได้ดีเสมอ ไม่แปลกเลยที่เราจะเริ่มเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับภาพเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเรายังอยู่ที่เดิม ทำไมเขาไปไกลขนาดนั้นแล้ว ทำไมเราทำไม่ได้แบบเขา และสุดท้ายเราก็เริ่มวิ่งตามชีวิตของคนอื่น จนลืมถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร หยุดวิ่งตามชีวิตของคนอื่นแล้วหันมาใช้ชีวิตของตัวเอง แรงบันดาลใจจากผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดี มันสามารถกระตุ้นให้เราก้าวไปข้างหน้ามองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิต แต่แรงบันดาลใจจะกลายเป็นภาระทันทีเมื่อมันเปลี่ยนจากแรงผลักเป็นแรงกดดัน ชีวิตของใครบางคนอาจดูงดงาม เพราะเขาเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง แล้วเราล่ะกำลังเดินบนเส้นทางของใคร การใช้ชีวิตของคนอื่นเป็นมาตรวัดของเราจะทำให้เราไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี ไม่เคยมองเห็นคุณค่าในเส้นทางของตัวเอง และที่เลวร้ายที่สุดเราอาจหลงลืมตัวตนที่แท้จริงไปโดยไม่รู้ตัว รู้จักคุณค่าในตัวเอง มองเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และคุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดหรือประสบความสำเร็จเร็วที่สุด สิ่งที่คุณต้องทำคือมองเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิตคุณ อาจเป็นความอดทนที่คุณมีแม้ในวันที่ท้อแท้ อาจเป็นรอยยิ้มที่คุณมอบให้คนรอบข้างแม้หัวใจคุณจะเหนื่อยล้า อาจเป็นความพยายามเล็กๆที่คุณลงมือทำต่อเนื่องแม้ยังไม่มีใครเห็นผล สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องการคำชมจากใคร แต่มันทำให้คุณเติบโตจากภายในอย่างแท้จริง ให้นิยามความสำเร็จในแบบของตัวเอง บางคนวัดความสำเร็จด้วยเงินบางคนวัดด้วยตำแหน่งบางคนวัดด้วยชื่อเสียง แต่นั่นไม่ใช่นิยามเดียวของคำว่าสำเร็จ ลองถามตัวเองว่า ความสำเร็จของคุณคืออะไร ชีวิตแบบไหนที่คุณอยู่แล้ว รู้สึกเต็ม ไม่ใช่แค่ดูดี หากความสำเร็จของคุณคือการมีเวลากลับบ้านไปกินข้าวกับครอบครัว การมีสุขภาพกายใจที่ดี หรือการตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังมีความหมาย นั่นก็คือความสำเร็จในแบบของคุณแล้ว และไม่มีใครมีสิทธิ์มาบอกว่ามันน้อยไป บางครั้งจุดที่เราอยู่อาจไม่ใช่จุดที่โดดเด่นที่สุด ในสังคมที่ชื่นชมคนที่อยู่แถวหน้า เราอาจรู้สึกว่าจุดที่เรายืนอยู่นั้นไม่มีใครมองเห็น ไม่มีคำชมไม่มีเสียงปรบมือ แต่ก็อย่าลืมว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงไฟสปอตไลท์จะมีความสุข และไม่ใช่ทุกจุดที่เงียบงันจะว่างเปล่า เพราะจุดที่คุณอยู่ตอนนี้อาจเป็นจุดที่ คุณไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่น คุณได้ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่คุณรัก คุณยังยิ้มได้ในวันที่ไม่มีอะไรพิเศษ คุณรู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งไปทางไหนถึงแม้มันจะยังไม่ถึงก็เถอะ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความวุ่นวาย หรือคำยกย่องจากใคร แต่มันเกิดขึ้นเมื่อใจของคุณสงบและอุ่นกับสิ่งที่เป็นอยู่ จุดที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่จุดที่คนอื่นเลือกให้แต่มันคือจุดที่คุณเลือกเอง จุดนั้นอาจไม่มีใครเข้าใจ อาจไม่มีใครสนใจ แต่อย่างน้อย มันคือจุดที่คุณรู้สึกว่า ฉันโอเคกับตัวเอง ฉันไม่ต้องแกล้งยิ้ม ฉันยังได้เป็นฉัน และเมื่อคุณไม่ต้องวิ่งไล่ชีวิตของใครอีกต่อไป คุณจะได้เริ่มต้นใช้ชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันที่มีเส้นชัยเดียวกันสำหรับทุกคน ไม่มีใครต้องเดินตามรอยเท้าของใคร และคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปยืนอยู่ในจุดที่ใครๆบอกว่าดีที่สุด จงให้เกียรติกับเส้นทางของตัวเอง แม้มันจะไม่ยิ่งใหญ่ไม่หวือหวาหรือไม่มีใครมองเห็น แต่ถ้าเส้นทางนั้นทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง และทำให้คุณรู้สึกพอกับสิ่งที่มี นั่นแหละคุณได้เดินมาไกลกว่าที่คิดแล้ว บางครั้ง จุดที่ดีที่สุดไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดแต่เป็นจุดที่เรารู้สึกสงบที่สุดในหัวใจ และเมื่อคุณหยุดเปรียบเทียบหยุดไล่ตามภาพฝันของคนอื่น คุณจะค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่เคยซ่อนอยู่ไกลเลย แต่มันอยู่ในจุดที่คุณยืนอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว